เชี่ยมึงมาดิดิ แข่งแล้ววะจะได้เปล่าวะ
นั่นดิ ถ้าไม่ได้คุณต้องด่าแน่เลย
เออกูมีแผนละพรุ่งนี้มึงเตรียมเงินมาก็พอ
เฮ้
แยกย้าย เอาเงินนี้ไปแล้วทำให้พวกเราชนะ
ไม่ได้มันผิดกติกา แล้วหมดนี่ล่ะพอไหม ค่อยคุยกันง่ายหน่อย
ทำอะไรกันอะ แค่เคลียร์กับกรรมการนิดหน่อย
เก่งมากเด็กๆ
สองสามได้เลย
โค้ชคะ หนูว่ามันต้องมีคนโกงในการแข่งขันครั้งนี้แน่เลยค่ะ
ฉันรู้แล้วเดี๋ยวฉันจัดการให้
ขอบคุณค่ะ
ท่านคะมีคนโกงกีฬาแบดมินตันค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
มีหลักฐาน อันนี้ไปเอามาจากไหน
ฉันถ่ายตรงสนามแบดมินตันค่ะ
งั้นไปเรียกสี่คนนี้มาฉันจะคุยด้วย
ค่ะ
คุณรู้ไหมคะว่าทางเราเรียกพวกคุณมาเพราะอะไร คือทางเราไปได้ยินมาว่านักเรียนสองคนเอาเงินยัดใต้โต๊ะเรื่องนี้จริงไหมคะกรรมการ
ไม่จริงค่ะ คุณเอาเรื่องนี้มาจากไหนคะ
ไหนหลักฐานล่ะคะ
ทีนี้มีอะไรจะพูดอีกไหมคะ พวกคุณรู้ไหมคะ การทำแบบนี้คือการทุจริตและอาจผิดกฎหมายก็ได้พวกคุณอาจจะติดคุกไม่ก็ปรับ ลุงนี้พวกคุณจะทำยังไงคะ งั้น กีฬาครั้งนี้ฉันขอปรับด้วยของที่ฉันขโมยนะคะ ต้องยอมรับด้วย งั้น ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
เรียนอนุบาลพุทไธสงยิ่งใหญ่ ชื่อเสียง